สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำการติดตั้งโปรแกรม Visual Studio Code และเราก็จะทำการปรับแต่งภายในตัวโปรแกรมนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการเขียนโค้ดกัน อันดับแรกให้เข้าไปที่ www Visual Studio Code แล้วก็ slash download เพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นเราก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ I accept agreement แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ กด next ไปเลย จากนั้นเราก็กด ตรงนี้นะครับ สามารถกดไปได้หมดเลย ติ๊กถูกทั้งหมดได้เลยนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็กด install โอเคครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาตัวโปรแกรม Visual Studio เข้ามาประมาณนี้ และเราก็จะเห็นด้านบนนี่ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ด้านซ้ายมือแถบซ้ายมือก็จะเป็นตัวเมนูบาร์นะครับ ที่เป็นไอคอนตัวนี้ อันแรกก็จะเป็นการเปิดใช้โฟลเดอร์ เปิดไฟล์นะครับของตัวโค้ด อันที่สองจะเป็นการ search อันที่สามตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับ GitHub อันที่สี่ตัวนี้ก็จะเป็นการ run และก็ debug อันที่ห้าตัวนี้จะเป็น extension ทีนี้นะครับเราก็จะมา install extension กันก่อน อันดับแรกที่เราจะ install ก็คือตัว Live Server พิมพ์คำว่า Live Server ตัวนี้นะครับ Live Server ตัวนี้แล้วก็กด install ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็คือเมื่อเรากด save ไฟล์ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถรันไฟล์โค้ดนั้นไปที่ตัวเบราว์เซอร์ได้เลย จากนั้นตัวถัดไปที่เราจะทำการ install ติดตั้งก็คือตัว Pret Prettier ตัวนี้นะ Prettier ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดโค้ดให้ดูสวยงาม ก็กด install ไปเลย ถัดมาก็คือเป็น Auto Rename Text ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นการเขียน Auto Text ให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราทำการสร้างแท็กต่างๆขึ้นมา ก็กด install ไป ถัดมาตัวต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งตัว Visual Studio นะครับ ก็จะมี Visual Code Icon ตัวนี้นะครับ Visual Code Icon ตัวนี้เราก็สร้างไอคอนต่างๆขึ้นมานะครับ กด install ไปเลย แล้วก็อีกอันนึงครับ พิมพ์ว่า Fluent Icon ตอนนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนไอคอนแถบด้านซ้ายมือ โอเค ถัดมาด้านล่างมาที่ตัวเกียร์นะครับ เป็นไอคอนเกียร์ด้านล่างนี้ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะมีการ setting ต่างๆ ขึ้นมามากมาย ตัวแรกที่เราจะกดก็คือ Command Palette พอกดไปปุ๊บ Command Palette ตัวนี้ก็จะเป็นพวกคำสั่งต่างๆนะครับ ก็จะรวมอยู่ในนี้ทั้งหมด เราก็สามารถค้นหาได้โดยการพิมพ์นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนสีก็ color change แบบนี้ ถ้าเราจะพิมพ์ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เราก็สามารถทำได้ถ้าเกิดเรามีไฟล์อยู่ หรือว่าเราจะเข้าไปในโฟลเดอร์ต่างๆ เราก็สามารถไปยังโฟลเดอร์นั้นได้นะครับ ถัดมาที่เกียร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันจะมีตัวเมนูคีย์บอร์ด shortcut ตัวนี้เราก็สามารถเข้ามาดูได้ว่า shortcut ต่างๆนะครับสำหรับการเขียนโค้ดให้เร็วขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูใน shortcut ตรงนี้ได้ จากนั้นเราก็จะไปกันที่ตรง setting นะครับ ไปที่เกียร์แล้วก็ไป setting กัน ตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็ผมก็จะเข้าไปที่ text editor แล้วก็ไปที่ font ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยน font size นี่ผมก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ font name ครับ เลือกลักษณะของฟอนต์ได้ จากนั้น setting ถัดมาที่เราจะทำก็คือการพิมพ์ว่า blanket ตัวนี้นะครับก็คือให้มา enable blanket pair colorization ก็คือการใช้สีนั่นเอง การตกแต่งสีของคู่วงเล็บนะครับ ก็ให้กด enable ไปแล้วก็ตัว guide guide blanket pair ก็ให้เลือกเป็น true แล้วก็อีกตัวหนึ่งพิมพ์ว่า word wrap พิมพ์ว่า word wrap แล้วก็มากด on นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น on ที่ word wrap ก็จะเป็นการ wrap ข้อความโค้ดที่เราเขียนโค้ดนั่นเอง ถัดมานะครับ กดไปที่เกียร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ color theme color theme ตัวนี้เราสามารถเลือกธีมให้กับตัวหน้าตา Visual Studio Code ถ้าเราเลือกเป็น Light ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวครับ แล้วถ้าเกิดว่าเลือกเป็น Dark เป็น Dark Theme Visual ครับก็จะเป็นหน้าตา default ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปเลื่อนเลื่อนไปด้านบนสุด แล้วก็ไปกดที่ Browse Additional Color Theme ทีนี้เราก็สามารถ browse ธีมที่เราสามารถเราต้องการนะครับ ธีม Color ที่เราจะใช้ก็คือ Code Stack Code Stacker Theme ตัวนี้ก็สามารถค้นหาตรงนี้หรือว่าเข้าไปที่ extension แล้วก็พิมพ์ว่า Code Stacker ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์กัน เราไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสักหนึ่งโฟลเดอร์ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เราก็กดไปที่ไฟล์แล้วก็ Open Folder แล้วก็กดไปที่โฟลเดอร์นั้นที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ select folder ขึ้นมา แล้วเราก็กดไปที่ตัวโฟลเดอร์ จากนั้นเราจะมาทำการสร้างไฟล์ขึ้นมา ผมกดไปที่ปุ่มสร้างไฟล์ตรงนี้ครับด้านด้านบนนี้กดไปที่ปุ่มสร้างไฟล์ จากนั้นเราก็จะมาสร้างไฟล์ ไฟล์แรกที่จะสร้างนะครับ ชื่อว่า index แล้วก็ dot html เป็นการใส่ตรงนี้ก็คือ dot html ใส่ dot นามสกุลไฟล์ html ขึ้นมา กด enter เราก็จะได้ไฟล์ html แบบนี้ขึ้นมา หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ก็กดไปที่ตัวนี้ปุ่มสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็ตัวนี้ผมจะสร้างขึ้นมาชื่อว่าโฟลเดอร์ ซี เอส เอส กด enter นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะสร้างไฟล์ภายในโฟลเดอร์ก็กดโฟลเดอร์นั้น แล้วก็กดปุ่มสร้างไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมก็พิมพ์ว่า style dot css ก็จะได้ไฟล์ ซี เอส เอส ขึ้นมาแบบนี้ หรือถ้าหากเราต้องการสร้างทั้งไฟล์และโฟลเดอร์นะครับ ไปพร้อมกันนะครับ ก็กดที่ new file จากนั้นเราพิมพ์คำว่าตัวนี้ก็คือพิมพ์โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ slash แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ เราก็จะได้ทั้งโฟลเดอร์และทั้งไฟล์เข้ามาแบบนี้เลยลำดับถัดมานะครับที่เราจะไปดูกันก็คือในไฟล์เนี่ยเราสามารถสร้างตัวช่วยการเขียนโค้ดได้นะครับ โดยมันจะชื่อว่า Emmet ตัว Emmet นี้เราสามารถกดเข้าไปที่ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์นะครับ แล้วก็พิมพ์ดอกจัน มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ pop up ตัวนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่า Emmet Emmet abbreviation ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด enter พอกด enter ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นโค้ดตัวอย่างในการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ให้เราขึ้นมาเองเลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนการช่วยการเขียนเขียนโค้ดนะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าผมจะสร้างตัว list ขึ้นมา หรือว่าสมมติว่าเราพิมพ์คำว่า input เข้าไปเนี่ยพอพิมพ์คำว่า input มันก็จะมีตัวเลือกให้ให้ขึ้นมานะครับ เป็นตัวอย่างให้ขึ้นมาเลยนะครับ สมมติว่า input color มันก็จะช่วยการเขียนแบบนี้ color อัตโนมัติ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปรับขนาดของเจ้าตัวโปรแกรมนี้เราก็สามารถกด Ctrl แล้วก็ปุ่มลบหรือว่าปุ่มบวกนะครับ เพื่อย่อหรือขยาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะซ่อนตัว tab bar ตัวนี้ เราก็สามารถกดนะครับคลิกขวา แล้วก็ Hide Sidebar หรือว่าสามารถกด Ctrl B Ctrl B แบบนี้ก็สามารถทำได้ แล้วนะครับถ้าเกิดว่าบอกว่าอยากจะเขียน สองไฟล์เนี่ยสองหน้าต่าง เราก็สามารถกดที่ไฟล์นะครับ คลิกลากแล้วก็ ทำการเลื่อนไปนะครับเลื่อนไปทั้ง สอง หน้าต่าง สองไซส์แบบนี้ได้เช่นกัน ถ้าเราต้องการเลือกกลับมาก็กดมาวางไว้ด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้นะครับสมมติว่าผมจะพิมพ์ paragraph ถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์ตัวอย่าง paragraph นะครับ เราก็พิมพ์ คำว่า lorem r o l e m แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะขึ้นตัวอย่าง paragraph ให้มาอัตโนมัติ ถัดมาตัวอย่างการใช้ shortcut คีย์บอร์ดนะครับ สมมติว่าเรากด Control แล้วก็ arrow ไปทาง Control แล้วก็ปุ่มลูกศรไปทางซ้าย ไปทางขวานะครับ มันก็จะเลื่อนไปทีละหนึ่งคำ ถ้ากดไปทางซ้ายมันก็จะเลื่อนไปทีละหนึ่งคำ แต่ถ้าเกิดกดทีละลูกศรทีละ ลูกศรทีละครั้ง มันก็จะเลื่อนไปทีละตัวอักษร ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเลื่อนนะครับ สมมติว่าเราอยากเลื่อน title ตัวนี้นะครับ ให้มันมาอยู่ด้านล่าง เราก็สามารถ copy cut แล้วก็วาง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ shortcut เราสามารถกด alternate แล้วก็กด arrow ลงมาด้านล่าง กดลูกศรลงมาด้านล่าง หรือว่าเลื่อนขึ้นด้านบน มันก็จะเลื่อนบรรทัดนั้นนะครับ ไปไปตามลูกศรที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการ copy copy บรรทัดนี้ เราสามารถใช้ keyword ได้ก็คือกด alternate shift แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง กดลูกศรเลื่อนลงมาด้านล่าง มันก็จะ copy ข้อความบรรทัดนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยน title ตัวนี้นะครับเป็น header เราสามารถกด Ctrl D นะครับ กด Ctrl D เนี่ยมันก็จะไปไปคลุม text ที่มันเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สามารถ พิมพ์สมมติว่าเปลี่ยนเป็น header header หนึ่งนะครับ ก็เป็น เอช หนึ่ง แบบนี้ได้เลย จากนั้นสมมติว่าเราต้องการพิมพ์ทีละหลายบรรทัด ก็สามารถกด alternate นะครับ แล้วก็กดคลิก alternate คลิกนะครับ alternate คลิก เราก็สามารถได้ cursor หลาย ๆ บรรทัดขึ้นมา ทีนี้เราก็จะพิมพ์พร้อมกันได้ พร้อมกันได้แบบนี้เลยนะครับลำดับสุดท้ายนะครับก็คือการสร้าง Terminal เราสามารถกด สร้าง Terminal ได้นะครับ กดไปที่ด้านบนที่เขียนว่า Terminal แล้วก็กด New Terminal แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนตรง PowerShell นี้เป็น Command Prompt ก็สามารถทำได้ ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Terminal นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการโชว์ไฟล์นี้บนเบราว์เซอร์นะครับ เราก็มากดที่ตัวไฟล์นะครับ คลิกขวา เรากด Open with Live Server มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็จะไปโผล่ที่เบราว์เซอร์ของเรา โอเคครับ นี่ก็คือการติดตั้งเจ้าตัวโปรแกรม Visual Studio Code แล้วก็การปรับแต่งด้านในต่างๆ เพื่อการเตรียมนะครับเขียนโค้ดถัดไป